เอ้า อยากรู้ราคาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะซื้อกินให้ดู เอาเอาเอาน้ำปั่นน้ำมะพร้าวบ่ต้องใส่นมนะครับ นั่น <laughs> คือคนผม ผมพูดภาษาบ้านผมกับแม่ค้าเพิ่นเลยบ่ค่อยรู้เรื่องครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งใหม่ครับ ภาษาไทย อืม รอก่อนใจเย็นๆ ร้านผลไม้มีหลายเจ้านะครับ อืม ไม่ได้มีเจ้าเดียว เยอะมาก แต่ละร้านมาไม่ได้ตั้งอยู่กับที่หรอก เขาจะเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ครับ เนี่ย เห็นเขาทอนกันแล้วรู้ราคาไม่ต้องซื้อหรอก <laughs> เอามะพร้าวปั่นไม่ต้องใส่นมนะ
เอาอย่างจ๊ะ
เห็นไหมล่ะแม่ค้าเขาพูดไทยรู้เรื่องเลยครับ มะขา มะพร้าวขายเป็นลูกลูกเท่าใด
ห้าสิบจ้า
มะพร้าว เป็นลูกลูกห้าสิบครับมะพร้าว ตอนนี้บ้านเฮาก็แพงครับ แพงแพงแพงมะพร้าวมันกำลังขาดตลาดนะลงเขามาตัดส่งไปจีนหมด อันนี้สี่สิบแม่นบ่ เนี่ย เพิ่นขายราคาเดียวกันครับ อ่า ตรงนี้เขาขายของไม่ได้ชาร์จราคานะครับ เราจะเข้าใจว่าชาร์จ เพราะว่ามันไม่ใช่นักท่องเที่ยวแบบข้างในแบบ สวัสดีพี่
เอฟ ซี เอฟ ซี ผมไม่
<laughs>
เอฟ ซี คุณเนี่ย
อ้าวเหรอ
อ่าท่องเที่ยวทั่วไทยอ่ะ
อ้าวรู้
อ่า
<laughs>
เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ผมผมผมดูอ่ะ
มามาวิวตลาดปอยเปตนะเป็นไงบวกไหมครับ
อ่า เอ่อยังไม่บวกวันนี้มาบันเทิงก่อนมาทานอาหารก่อน
<laughs>
แล้วเนี่ยลงลงสนามหรือยัง
ลงแล้ว ผมบวกแล้ว
แล้วเปตองเป็นไงบ้าง
เปตองก็ไปเล่นแต่เป็นมือวางให้เขา ก็ยังไปทุกอาทิตย์ ถ้าไม่มานี่ก็เปตอง
เออ อ่าสองอย่างผมดูอยู่ดูคลิปอยู่
ครับแล้วก็ออกเที่ยวอะไรประมาณนั้น
อ่าโอเคครับผม
ครับ
อ่าได้อยู่กาแล็กซี่นะ
ครับผมก็เล่นอยู่แกเล็กซี่
น้ำแพงมากนะ
โอ้น้ำแพงมากเหรอ จ่ายให้หน่อยถ้าน้ำแพงมากอ่ะ <laughs> อ่า ยังมีคนรู้จักอีกเฮ้ย เข้ามาในแกเล็กซี่ คนรู้จักตึมเลยฮะเขาดูผ่านช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะอัปเดตตลาด ปอยเปตให้ดู น้องอันนี้เช่าแผงละเท่าไหร่ แผงละร้อยแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้คือสองแผงแล้วใช่ไหม คือสองร้อย แต่ว่าเขาได้บัตรคิวเขาไม่ได้อยู่กับที่นะครับ ใครมาก่อนเขาให้ลงก่อน <laughs> ใช่ไหม จับฉลากฮะ จับฉลากไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ ครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็ดูนะครับ สำหรับคนที่เคยมาก็ ง่ายไม่ค่า <laughs> กินน้ำมะพร้าวร้านนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูดูล็อกสองล็อกแล้วก็จะจบนะครับ เพราะว่า ถ้าจะเดินให้ทั่วคงคงคงไม่ทั่ว ของขายก็มีเหมือนบ้านเราอะ นี่ก็ขนมครก อันนี้ก็โรตีครับ
បាទខ្ញុំបាទសូមអំពាវនាវដល់បាទលោកពូអ្នកមីងទាំងបងប្រុសបងស្រីបាទបងប្រុសបងស្រីដែលបានមកលេងបាទពិសានៅបាទផ្សាររាត្រីបាទទឹកភពក្រុងបាទខ្ញុំបាទចូលរួមបាទខ្ញុំបាទបាទសទ្ធាបាទបាទបាទជួយមានបាទបងប្រុសបងស្រី
อืมโซนขายผลไม้ ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวด คนนั่งเยอะมาขายหน้ารวยมาก ชามละหกสิบนะครับเนี่ย เงียบครับ คนเดินมาไม่กี่ สวนจันทรา บุฟเฟ่ต่อหัวสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ ต่อหัวนะครับ ไม่รวมน้ำบ้านเรา บ้านเราถูกกว่านี้เยอะ ดูบรรยากาศตลาด คนที่เคยมาแล้วก็ผ่านๆหรืออาจจะดูความแตกต่าง วันที่ท่านมากับผมมา คนที่ไม่เคยมาก็ดู ก็มีบิ๊กซีแต่คนไม่ค่อยนิยมนิยมเดินมา ห้างเหมือนบ้านเรา บางเจ้าก็เหมือนเหมือนนั่งเล่นนะฮะ เงียบ ตลาดน้ำพุปอยเปตครับ อันนี้เป็นสามล้อรับจ้าง จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้ มันจะเป็นสามล้อแบบตุกๆเมื่อก่อนนี้ที่ใหม่ๆที่ผมเห็นแต่ตอนนี้เปลี่ยนรูปแบบเป็นนี่นะครับ แม็กซิน่าหรืออะไรประมาณนี้ ตลาดนี้ก็คนก็เดินดึกอยู่นะครับห้าหกทุ่มอย่างคนนี้ก็ยังเดินอยู่ตอนนี้สองทุ่มมา นี่เป็น ทางเดินที่จะกลับนะครับ ที่นั่งนั่งเรียงอยู่นี่เขาก็บางคนเขาก็มีของมา น่าแลกเปลี่ยน โอ้หมาตัวนี้น่ารักอย่างนอนนั่งนอนเฝ้า ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบิ๊กซีครับ ก็จะมี ไก่ย่างห้าดาวนะฮะไฟสตาร์ มา ไม่เป็นทางที่จะเดินกลับโรงแรมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ คงจะพักนี่ คืนหนึ่งแน่ๆแหละครับอยู่ชั้นเก้า ก็ เดี๋ยวเล่นสักพักหนึ่ง ผมก็จะ ขึ้นไปนอนเพราะว่า ตอนตอนนี้มันบวกบวกอยู่ ก็ไม่อยากให้มันเหวอเหวอไปกว่านี้ก็จะเล่นระมัดระวัง ก็อาจจะโลห้อง ต่อคืนนี้เพราะว่า วันนี้ก็ใช้ วิธีเล่นแล้วโลห้องนอนนะครับเพราะว่า มารถไฟ เมื่อ วานนี้เล่นทั้งคืน ก็ไม่ได้นอนนะครับมาเล่นเอาห้อง ได้ สอง ที่จริงเขาให้โลห้องประมาณห้าโมงครับแต่ผมเล่นได้ที่ สองโมงแล้วก็ได้ห้องห้าโมงก็ขึ้นไปนอน ลงมาเล่นเย็นๆอยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเล่นต่อกลับขึ้นไปนอน สำหรับวันนี้ ผมคงจะ กลับเข้าไป ศึกษาต่อครับถ้าไม่พลาดก็ น่าจะบวกบวกต่อบวกเพิ่มนั่นนะครับรถสามล้อรับจ้างบ้านเขาแบบเก่าเป็นแบบนั้นนะ นะ บรรทุกหลายๆคน ตอนนี้ผมก็จะเข้ามาถึง ตรงแกลเล็กซี่นะครับ คนส่วนมากก็ออกจากคาสิโนจะไปเดิน
แต่ผมก็เคยแย้งเขาไปเรื่องนี้
เดี๋ยวเดินใกล้เข้ามาถึงคาสิโนนะข้างในมันเขาไม่ให้ถ่ายนะ บรรยากาศข้างหน้า เดี๋ยวผมคงจะหยุดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ไปได้หน้าตาเขาเดินมา